สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเพื่อนๆตื่นเต้นมากเราพาทุกคนมาเที่ยวค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Hoop Station นะครับ สยามสแควร์วันครับ
เข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ไปดูกันครับ
100 miles per hour.
พิเศษสำหรับแฟนๆ 23 Mania ทุกคนค่ะ เพียงใส่โค้ด HS Mania ทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ สินค้าราคาปกติได้รับส่วนลด 10%ค่ะ รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือน สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วนะคะ ใส่โค้ดเนี่ยก็ได้รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือนเช่นกันค่ะ พิเศษขนาดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ซื้อสินค้าเกี่ยวกับบาสเกตบอลทั้งหมดนะคะ นึกถึง Hoop Station ค่ะ
อันนั้นแน่ทำอะไรคะไม่แน่
ลอง AJ หน่อยครับ
อือหือรุ่นไหนเนี่ย
11 โลครับ
นี่
Left because I know my people needed me. Diamond in the rough, I don't know what it is they see in me. Go down as a legend.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตูกับวินเอ็กก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ มากนะคะ ที่ให้ความสนใจกับ Super West Trip ของพวกเราค่ะ เดินทางไปดูบาสกันสดๆ ที่อเมริกาวันที่ 27 ตุลาคมถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน ตอนนี้คิววีซ่ายังคงว่างอยู่ได้อยู่นะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
ขอเริ่มกันที่ค่ำคืนแห่งความทรงจำของเดิร์กโนวิสกี้หนึ่งในตำนานของวงการบาส NBA เนี่ยแหละครับ ก่อนทำการแข่งขันระหว่างทีมชาติเยอรมันกับทีมชาติฝรั่งเศสในศึกยูโรบาสเกตที่เมืองโคโลนประเทศเยอรมัน ได้มีการ retire หมายเลข 14 ของเดิร์กโนวิสกี้ในนามทีมชาติอย่างเป็นทางการเลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์วงการกีฬาบาสประเทศเยอรมันเลยนะครับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเรียกว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดมากๆ หลังจากนี้ในกีฬาบาสของเยอรมันจะไม่มีใครสามารถใส่หมายเลข 14 ของเดิร์กโนวิสกี้ได้อีก เท่ากับตัวของเดิร์กโนวิสกี้ตอนนี้ได้รับการ retire หมายเลขทั้ง 2 ทวีปเลยนะครับทั้งทวีปยุโรปและก็ทวีปอเมริกา ย้อนกลับไปตัวของเดิร์กโนวิสกี้เคยบอกนะครับว่าทำไมเขาถึงเลือกใส่หมายเลข 14 เขาบอกว่าได้เห็นการเล่นที่สุดยอดเหลือเกินของชาลส์บาร์คลีย์ในนาม Dream Team ปี 1992 ตอนนั้นชาลส์บาร์คลีย์สุดยอดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นวงในการ rebound การยิง 3 คะแนนการเล่นเกมรับทุกอย่างของชาลส์บาร์คลีย์นี่คือสุดยอดมากๆเลย ตัวของเดิร์กโนวิสกี้ประทับใจเลยตัดสินใจใส่หมายเลข 14 ในนามทีมชาติตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แต่พอเข้าสู่ NBA เนี่ยแหละครับหมายเลข 14 ของเดิร์กโนวิสกี้มีนักกีฬาที่ใส่อยู่แล้วนะครับที่ชื่อว่าโรเบิร์ตแพ็คเขาไม่มีทางที่จะยกหมายเลข 14 ของเขาให้กับ rookie จากเยอรมันคนนี้แน่นอนเดิร์กโนวิสกี้บอกไม่ได้คิดอะไรมากครับก็ตัดสินใจแค่กลับแหละหมายเลขแค่นั้นเองจาก 14 ก็เลยมาเป็น 41 แล้วทุกอย่างตำนานทุกอย่างก็เริ่มขึ้นอย่างลงตัวมากๆเลยนะครับในนามทีมชาติเขาคือหมายเลข 14 แต่ในนาม NBA เขาคือหมายเลข 41 และทั้ง 2 หมายเลขเนี่ยก็กลายเป็นระดับตำนานทั้ง 2 หมายเลขเลยนะครับตัวของเดิร์กโนวิสกี้เนี่ยนะครับเขาลงทำการแข่งขันในนามทีมชาติกว่า 153 เกมตลอด 21 ฤดูกาลที่อยู่กับ Dallas Mavericks เขาขอบคุณมาร์คคิวบันเจ้าของทีม Dallas Mavericks มากๆเลยนะครับที่ทุกปิดฤดูกาลเขาสนับสนุนการเล่นในนามทีมชาติของเดิร์กโนวิสกี้เพราะรู้ว่าตัวของเดิร์กโนวิสกี้เนี่ยต้องการเล่นในนามทีมชาติมันมีความหมายกับตัวของเดิร์กมากๆเลย แต่ก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าในใจลึกๆของมาร์คคิวบัน ทุกครั้งที่เห็นเดิร์กโนวิสกี้ลงสนามทำการแข่งขันที่ไม่ใช่ในนามของ Dallas Mavericks เนี่ยนะครับตัวของมาร์คคิวบันคงจะต้องบอกโอ้โหอย่าเป็นอะไรเลยนะเดิร์กช่วยเล่นแบบปกตินะอย่ามีการบาดเจ็บเกิดขึ้นเลยและในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกับที่รู้สึกกับเดิร์กนะครับใส่ตัวของลูก้าเพราะว่าตอนนี้ลูก้าเนี่ยกำลังทำการแข่งขันในนามทีมชาติของสโลเวเนียพอพูดถึงลูก้านะครับเขาก็ทำการแข่งขันในศึกยูโรบาสเกตด้วยหลังจากที่เอาชนะทีมลิทัวเนียนะครับเขาก็มาร่วมงานของเดิร์กโนวิสกี้ในการ retire หมายเลข 14 ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากๆเลยนะครับทางทีม Dallas Mavericks ก็ยังมากันหลายคนนะครับโดยเฉพาะฝ่ายบริหารไม่ว่าจะเป็นอย่างมาร์คคิวบันเจ้าของทีมนิโก้แฮร์ริสันประธานฝ่ายบาสของทีมไมเคิลฟิลลี่รองประธานฝ่ายบาสของทีมรวมถึงเจสันคิดหัวหน้าโค้ชของทีมมาให้กำลังใจมาเป็นสักขีพยานค่ำคืนของเดิร์กโนวิสกี้เพราะว่าเขาคือตำนานอย่างแท้จริงเลยนะครับของทีม Dallas Mavericks ด้วยตัวของเขาสามารถพาทีมคว้าแชมป์ครั้งแรกและก็ครั้งเดียวจนถึงตอนนี้นะครับคว้า MVP คว้า Finals MVP ไปจบที่ Hall of Fame เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยลงตัวมากๆเลยสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับความลงตัวของนักกีฬาความลงตัวกับเจ้าของทีมความลงตัวกับทีมทั้งหมดถือว่าเป็นความโชคดีของ Dallas Mavericks มากๆเลยครับที่มีเดิร์กโนวิสกี้เป็นแกนหลักถ้าเกิดเขาไม่สามารถที่จะไปถึงศักยภาพที่ทางทีมเขาต้องการทีมก็ไม่สามารถที่จะสร้างทีมรอบๆตัวของเดิร์กโนวิสกี้ได้และทีม Dallas Mavericks ก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จแบบทุกวันนี้ได้เลยนะครับมาร์คคิวบันเจ้าของทีมเนี่ยเขารักเดิร์กโนวิสกี้มากเลยนะครับไม่ต่างกับคนในครอบครัวเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเดิร์กโนวิสกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เราไปต่อกันที่นิวยอร์กนิกส์กันค่ะ ทีมที่อกหักจากการเทรดซูเปอร์สตาร์ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ ล่าสุดค่ะก็พลาดการเทรดของโดนวานมิเชลอีกในส่วนรายละเอียดของการเทรดโดนวานมิเชลเนี่ยแอดมินเอจะไปเล่าให้ทุกคนฟังในช่วงคลิปเย็นนะคะ ทางทีมยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าแคมเรดดิชต้องการจะขอเทรดตัวเองออกจากทีมค่ะ เพราะว่าเขาต้องการมีบทบาทแล้วก็โอกาสในการลงสนามทำการแข่งขันมากกว่านี้ หลังจากที่ผิดหวังมาตั้งแต่อยู่กับแอตแลนตาฮอคส์นะคะแล้วขอเทรดมาอยู่กับนิวยอร์กนิกส์เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา พอมาอยู่นิกส์เนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับอยู่แอตแลนตาฮอคส์เลยค่ะอดีตดราฟต์อันดับ 10 คนนี้ยังคงไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามทำการแข่งขันเพิ่มมากขึ้น และดูแล้วค่ะในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็ไม่น่าได้รับโอกาสเพิ่มมากขึ้นเลยค่ะ รอติดตามชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เรื่อง KD เนี่ยก็จบลงแล้ว เรื่องโดนวานมิเชลก็จบลงแล้ว เหลือแต่เรื่องของรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยแหละค่ะแฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยต้องติดตามชมกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
พอพูดถึงรัสเซลเวสต์บรูกนะครับเราไปตามข่าวของ LA Lakers กันต่อเลยดีกว่า เมื่อพูดถึงการเทรดของโดโนแวนมิเชลนะครับจากยูทาห์แจ๊สไปอยู่กับคลิฟแลนด์คาเวียสไม่ใช่แค่แฟนบาสอย่างพวกเรานะครับที่รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกประหลาดใจ แม้กระทั่งสุดยอดผู้เล่นอย่าง LeBron James เนี่ยเขายังรู้สึกประหลาดใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นไปด้วย เจ้าตัวยังมีการทวิตเลยนะครับบอกว่าดีลการเทรดครั้งนี้เนี่ย super dope เหลือเกินเหมือนประมาณบอกว่าเด็ดจริงๆ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าคลิฟแลนด์คาเวียสตั้งแต่ปีฤดูกาล 1997-98 เป็นต้นมา ทีมของพวกเขาไม่สามารถที่จะผ่านเข้าสู่เพลย์ออฟได้เลยนะครับถ้าเกิดในทีมไม่มีรายชื่อของนักกีฬาที่ชื่อว่า LeBron James และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2018 หลังจากที่เขาย้ายมาอยู่กับ LA Lakers เนี่ยแหละครับ Cleveland Cavaliers ยังไม่มีโอกาสสัมผัสพื้นที่ Playoff เลย บัดนี้พวกเขามีโอกาสแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันในช่วงเย็น ส่วนตัวแอดมินจะทำรายละเอียดในการเทรดนะครับ เกรดการเทรดรายละเอียดทุกอย่างให้เพื่อนๆฟังเลยครับ และก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าพอเห็นดีลการเทรดครั้งนี้ปุ๊บเนี่ยตัวของเลบรอนเจมส์พอมองย้อนกลับมาทีม LA Lakers ของตัวเขา จะต้องรู้สึกว่าโอ้โหงานนี้อีกเพียบเลย โดยเฉพาะเรื่องของรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยนะครับยังไม่รู้ว่าจะเดินหน้าต่อกันแบบไหนจะจบลงยังไง แต่ส่วนตัวแอดมินก็มองว่ามีอยู่แค่ 2 แบบเท่านั้นเองนะครับแบบแรกก็คือยังคงอยู่กับทีมนะครับแล้วตัวของรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยจะต้องมีการปรับทัศนคติต้องเป็นสตาร์คนที่ 3 ให้ลงตัวกับทีมให้จงได้ แล้วก็มีการเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นให้ดีกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาถ้าเกิดทำไม่ได้ LA Lakers ก็แย่แน่นอนครับแบบที่2นี่คือเตรียมตัวทำการเทรดและพอเทรดไปอยู่กับทีมใหม่ปุ๊บเนี่ยก็เจรจา buyout จบสัญญาเป็น free agent แล้วก็ไปมองหาทีมใหม่ครับเรื่องราวของรัสเซลเวสต์บรูกน่าจะมีแค่ 2 ทางนี้เท่านั้นเองพอมองดูในตลาดตอนนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ทางยูทาห์แจ๊สมีการเทรดโดโนแวนมิเชลเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าทีมของพวกเขาเนี่ยไม่มีทางที่จะเก็บไมค์คอนลีย์โบยานบอกดานวิชนะครับรูดี้เกรวมไปถึงจอร์แดนคลาร์กสันก็เป็นไปได้ทางทีมต้องมองหาการเทรด4คนนี้เพื่อที่จะสะสมสิทธิ์ draft เพิ่มขึ้นไปอีกและพอพูดถึงสิทธิ์ draft ปุ๊บเนี่ยนะครับทางทีม LA Lakers เนี่ยเขามีสิทธิ์ draft อยู่2สิทธิ์นั่นคือปี 2027 กับ 2029 ซึ่งเป็นสิ่งที่ทางยูทาห์แจ๊สเนี่ยต้องการเหลือเกิน ดังนั้นแฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับโดยเฉพาะแฟนๆของ LA Lakers เป็นอย่างที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยครับเหลือแค่ดีลของรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยแหละว่าจะจบลงแบบไหนน่าสนใจเหลือเกิน
เราไปต่อกันที่ไมอามี่ฮีทกันนะคะ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยพลาดโอกาสเอาตัวทั้งเควินดูแรนต์แล้วก็โดโนวันมิเชลมาร่วมทีม พวกเขาจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต่อสัญญาของไทเลอร์ฮีโร่การหาผู้เล่นมาเสริมในตำแหน่ง power forward เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเสีย PJ Tucker ไปแบบไม่ได้อะไรเลยนะคะ ในการเลือกเป็น free agent นี่ก็แว่วๆมาว่าเลงเจคลาวเดอร์ของ Phoenix Suns ที่เคยร่วมงานกันใน NBA Bubble กลับมาร่วมทีมอีกครั้งนะคะ หรือไม่ก็ Harrison Barnes ของ Sacramento Kings ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า Kings จะว่าอย่างไรค่ะ เรามารอติดตามชมกันนะคะว่า Miami Heat เนี่ยจะเสริมทีมเพิ่มเติมอย่างไรนะคะ เพราะว่าในฝั่งตะวันออกแต่ละทีมเนี่ยโหดๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เราไปต่อที่เรื่องที่น่าสนใจเหลือเกินนะครับของ G League ลีกรองของ NBA เนี่ยแหละครับที่ตามปกติแล้วลีกนี้เนี่ยจะเป็นลีกที่ทั้ง NBA เนี่ยเขาใช้ในการทดสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับกฎกติกาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยเราเห็นเรื่องของ Coach Challenge เราเห็นเรื่องของการปรับ shot clock นะครับเวลาการ rebound เกมบุกเกิดขึ้นแล้วก็เหลือแค่ 14 พอ ไม่ต้องไปถึง 24 หรือจะเป็นการ take foul ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็ตามล้วนแล้วแต่ผ่านการทดสอบการทดลองต่างๆในการเล่นใน G League มาแล้วทั้งสิ้นนะครับโดยทาง NBA เนี่ยก็จะเอามาวิเคราะห์เอามาพิจารณานะครับว่าจะลงตัวกับการแข่งขันใน NBA หรือเปล่าแล้วค่อยตัดสินใจมีการปรับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งในช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้เนี่ยแหละครับโดยในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับทาง G League เนี่ยได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าหลังจากจบ quarter ที่ 4 ปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดทั้ง 2 ทีมยังคงมีแต้มเสมอกันอยู่ตามปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องไปทำการแข่งขันช่วงต่อเวลาอีก 5 นาทีถูกไหมครับแต่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับพวกเขาจะใช้ระบบที่เรียกว่า Elam Ending Format นะครับถือว่าเป็นชื่อของนักคำนวณนักวิเคราะห์ที่เขาคิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาแต่ทางฝั่งของแฟนบาส NBA อย่างพวกเราเนี่ยมักจะคุ้นหูคำว่า Target Score Ending มากกว่าพวกเขาจะกำหนดมาเลยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าแต้มเสมอกันปุ๊บเนี่ยจะบวกเพิ่มขึ้นไปอีก 7 แต้มสมมุติว่าจบ quarter ที่ 4 ทั้ง 2 ทีมเสมอกัน 100 แต้มเขาก็จะตั้งไว้เลยครับว่าใครถึง 107 แต้มก่อนเป็นฝ่ายชนะไปเลยนะไม่ต้องมีเวลาขึ้นเลยนะครับ5นาทีเนี่ยไม่มีแต่ shot clock อย่างเดียวใครถึง 107 แต้มปุ๊บชนะทันทีเลยย้อนกลับไปทาง NBA เนี่ยก็เคยใช้ระบบนี้นะครับในการแข่งขัน All Star หลังจากจบ quarter ที่ 3 ปุ๊บเนี่ยก็มีการบวกเพิ่มไปอีก 24 แต้มเป็นการให้เกียรติการเสียชีวิตของโคบี้ไบรอันเนี่ยแหละครับอย่างที่บอกนะครับว่าในจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทดลองการทดสอบไปก่อนแล้วค่อยมาเอามาพิจารณาเอามาวิเคราะห์อีกทีเพราะว่าเพื่อนๆลองดูนะครับการแข่งขันในช่วงต่อเวลาเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามีทีมไหนก็แล้วแต่เนี่ยเป็นฝ่ายขึ้นนำได้แล้วเวลาก็น้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆทีมตรงข้ามเนี่ยยังไงก็ตีฟาวเพื่อเบรกแล้วก็ให้ไปลุ้นให้อีกทีมนึงเนี่ยพลาดในการยิงลูกโทษพอพลาดยิงลูกโทษปุ๊บก็ rebound แล้วก็เอากลับไปบุกถ้าเกิดยิงไม่ลงปุ๊บเนี่ยก็ต้องตีฟาวเบรกเวลาอีกก็จะเป็นระบบแบบนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้แฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยจริงๆแล้วพอดูแค่5นาทีไปไปมาๆอาจจะเป็น15นาที20นาทีก็เป็นไปได้พวกเขาไม่ต้องการที่จะให้เกิดเรื่องแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาของแต่ละคนเนี่ยก็เป็นเงินเป็นทองโดยเฉพาะการถ่ายทอดสดทุกวินาทีเนี่ยมีมูลค่ามหาศาลมากๆเลยนะครับดังนั้นเรามาติดตามชมกันว่าในอนาคตเนี่ยทาง NBA เขาจะปรับเปลี่ยนกฎลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่าแต่พอฟังแบบนี้ส่วนตัวแอดมินก็รู้สึกว่าน่าสนุกมากๆเลยนะครับ NBA ในยุคของอดัมซิลเวอร์เนี่ยมีอะไรให้พวกเราตื่นเต้นมีอะไรปรับเปลี่ยนมากมายไปหมดเลยนะครับ
เรามาปิดท้ายกันที่การซ้อมใต้น้ำค่ะ หรือที่เรียกว่า underwater workout นะคะ ที่เข้มข้นและก็สร้างสีสันของ Jaylen Brown ค่ะ เราเห็นเขาซ้อมใต้น้ำแบบนี้มาตลอดในช่วงปิดฤดูกาลเลยนะคะ แต่ล่าสุดค่ะก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งมีการเป่ายิงฉุบใครแพ้เนี่ยเป่าลมออกนะคะ แล้วก็ไปต่อค่ะ ถือว่าเป็นการสร้างสีสันนะคะ และผ่อนคลายในการซ้อมจริงๆเลยค่ะ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ แฟนๆ อย่างพวกเราเนี่ยลุ้นให้ Jaylen Brown ติด All NBA ได้แบบเจสันเททัมเลยนะคะ เรามารอดูกันนะคะว่า Jaylen Brown เนี่ยจะมีฤดูกาลที่โหดแค่ไหนและจะสมหวังได้อย่างที่แฟนๆ ต้องการหรือไม่ค่ะ แต่สำหรับแฟนๆ Boston Celtics ก็มีความเซ็งเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางทีมได้ออกมาประกาศว่าดานิโล กาลินาลีนะคะ อาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยคือเอ็นไขว้หน้าฉีกค่ะโหถือว่าเซ็งจริงนะคะ ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยแอดมินจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกทีพรุ่งนี้นะคะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ไม่อยากพลาดข่าวสาร NBA อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ GD ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ